สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักกันกับไวต์ออยล์นะครับ หรือว่าปิโตรเลียมออยล์ มีประโยชน์ยังไงใช้ยังไง ใช้ยังไง จะเป็นโทษกับทุเรียนของเรานะครับ กับ ผู้บ่าวอินทรีย์นะครับ สวนณัฐชาฟาร์ม ทุเรียนภูเขาไฟนะครับสวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ไปเลยกันเลยครับ ไวต์ออยล์นะครับ เป็นผลผลิตจาก การกลั่นปิโตรเลียมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการกลั่นปิโตรเลียมเป็นของ เหลือจากการกลั่นปิโตรเลียมนะครับ เป็น น้ำมัน ชนิดหนึ่ง ซึ่งเอามาใช้ในการเกษตรนะครับได้รับการรับรอง ว่าปลอดภัยนะครับไม่ใช่สารเคมีใช้กับเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ เหมาะกับเกษตรอินทรีย์เลยล่ะครับ เป็น สารกำจัดแมลง ที่เหมาะกับเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าค่อนข้างได้ผลนะครับ ค่อนข้างได้ผลกว่า ที่เป็น เกษตรอินทรีย์แต่ก่อนที่ใช้พวก ไล่เฉยๆอ่ะ น้ำส้มควันไม้อะไรเงี้ยครับก็คือไล่ไล่กลิ่นเขาจะแรงกลิ่นกลิ่นไฟกลิ่นอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแต่แต่ว่าไม่ได้มี ฤทธิ์ กำจัด แมลงศัตรูพืชโดยตรงนะครับต่างจากไวต์ออยล์นะครับไวต์ออยล์มีฤทธิ์กำจัด แมลงโดยตรงนะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับข้อแตกต่างนะครับสองอย่างนี้แตกต่างกันมากเลยนะครับและการใช้งาน แตกต่างกัน ผมแทบจะไม่แนะนำให้ใช้แทนกันเลยกับ สารจับใบนะครับประสิทธิภาพต่างกันแล้วก็การใช้งานต่างกันผมจะสรุปเน้นๆให้อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เรามาดูเรื่องไวต์ออยล์ก่อนเนาะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าไวต์ออยล์เป็นผลผลิตจาก การกลั่นปิโตรเลียมนะครับการกลั่นน้ำมันโรงกลั่นน้ำมัน เอาน้ำมันดิบเข้าไปกลั่นเอาดีเซลเบนซินออกมานะครับแล้วก็ มีหลายอย่างเลยที่อยู่ในกระบวนการกลั่นที่ เอามาขายเพิ่มมูลค่านะครับ โอเคข้อดีของไวต์ออยล์เลยนะครับหนึ่ง เป็นสารที่ทำลายแมลงทางกายภาพนะครับตัวของไวต์ออยล์เองนะครับ เป็นสารที่ใช้กำจัดแมลงทางกายภาพ กำจัดแมลงทางกายภาพยังไงนะครับ ก็คือหนึ่ง เข้าทางปากนะครับ สองเข้าทางผิวหนัง สาม เข้าทางระบบหายใจนะครับของแมลงต่างๆเหล่านี้ คือ ไปเคลือบนะครับเป็นน้ำมันไปเคลือบให้เขาระบบหายใจเขาล้มเหลวนะครับแมลงใช้ได้ดีเลยนะครับกับเพลี้ยต่างๆเพลี้ยตัวเล็กๆต่างๆนะครับ ใช้ได้ดีเลยแนะนำสำหรับเกษตรอินทรีย์เลยขาดไม่ได้ละครับไวต์ออยล์ และสี่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการคุมไข่นะครับ การเคลือบ ไข่ ของแมลงเหล่านี้นะครับ ให้ไข่ไม่ฟักนะครับ ไปเคลือบที่ไข่กลมๆของเขาให้ ไข่เหล่านั้นไม่ได้สัมผัสกับอากาศกับขบวนการ วงจรชีวิตของเขาเพี้ยนไปนะครับทำให้ไข่เขาไม่ฟักนะครับ หนึ่งแล้วนะครับ ประโยชน์ของไวต์ออยล์ก็คือกำจัดแมลงศัตรูพืชเพลี้ยต่างๆนะครับ ใช้ได้ดีเลย สอง นอกจากการกำจัดไข่ให้ไม่ฟักได้โดยตรงแล้วนะครับ ยังมีผลต่อพฤติกรรมการวางไข่ของ แมลงศัตรูพืชด้วยนะครับ มีผลกับการวางไข่ยังไงนะครับ ก็คือเขามีกลิ่น ที่แมลง ไม่ชอบนะครับ เขาจะไม่มาวางไข่ ในต้น ทุเรียนของเราหรือว่าพืชผลของเรานะครับ ถึงวางไปแล้วก็ ไข่ฟอนะครับ สาม ใช้ในลักษณะของสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ไวต์ออยล์เพิ่มประสิทธิภาพของเคมีนะครับ มีผลวิจัยว่า ถ้าใช้ร่วมกับ สารเคมีหลายๆตัวจะเพิ่ม ประสิทธิภาพของสารเคมี แต่สารจับใบ เพิ่มประสิทธิภาพ การดูดซึมเข้าสู่ ต้นทุเรียนของเรานะครับ ต่างกันตรงนี้ครับ ไวต์ออยล์เพิ่มประสิทธิภาพของสารเคมี สารจับใบเพิ่มประสิทธิภาพ การเข้าสู่ต้นทุเรียนของเรานะครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับ สามข้อใหญ่ๆของการใช้ไวต์ออยล์ครับ หนึ่ง ไม่ควรผสมกับสารเคมีที่มีส่วนผสมของ copper นะครับ สอง ซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์หรือกำมะถัน สาม สารประเภทพารากวัยนะครับ ถ้าผสมกันแล้วเขาอาจจะไป ทำปฏิกิริยากันแล้วก็จับเป็นสารตัวใหม่นะครับ ที่อาจเป็นพิษเป็น อ่าเป็นภัยเป็นพิษต่อต้นทุเรียนของเราหรือว่าพืชต่างๆได้นะครับ copper กับกำมะถันนี้ก็คือมีในเยอะในกับ สารอาหารเสริมนะครับ อาหารเสริม ระวังดีๆกับการใช้ต้นทุเรียนกับอาหารเสริมแล้วก็สารไวออยนะครับ พารากวัยก็เป็นพวกกำจัดแมลงนะครับ สารกำจัดแมลง ไม่ควรใช้ร่วมกันนะครับ สอง ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ กับการใช้ ในสภาวะฟ้าปิดนะครับ ฝนตก เนื่องจากจะทำให้สาร ที่เป็นน้ำมันตัวนี้นะครับระเหยช้า ระเหยไปจากต้นพืชช้า แล้วก็อาจจะทำให้พืชเกิดเป็นพิษต่อพืชได้นะครับ ต่างกันนะครับกับสารจับใบซึ่ง ช่วยในการป้องกันฝนนะครับป้องกันน้ำฝน ใช้กับการป้องกัน คือช่วงใช้ในช่วงฟ้าปิดแล้วก็ ฝนตกได้ดีกว่าครับ ซึ่งเขาจะละลายเข้าไปในใบ แล้วไม่จับเป็นเม็ดก่อนที่ฝนจะตกเนาะก็คือใช้ระยะเวลาหลังฉีดสั้นกว่านะครับ สารจับใบจะใช้ระยะเวลาหลังฉีด สั้นกว่าก่อนที่เขาจะแห้งไปนะครับ ส่วนไวต์ออยล์นั้นไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับฟ้าปิดไม่มีแดดแล้วก็ฝนตกนะครับเป็นพิษต่อพืชด้วย สามนะครับสำหรับชาวสวนทุเรียนเลย ก็คือไม่ควรใช้อย่างยิ่งกับระยะดอกของทุเรียนนะครับ จบนะครับกับเรื่องไวต์ออยล์นะครับผมได้บอกข้อดีข้อเสียแล้วก็ที่ไปที่มาของไวต์ออยล์แล้วเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับข้อแตกต่าง ระหว่างไวต์ออยล์กับสารจับใบผมจะเรียงให้เป็นข้อๆเลยครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ